ก็สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube นะครับที่รับชมทางต้อมรถไถซิ่งศรีสะเกษนะครับ ก็วันนี้สวัสดีตอนบ่ายนะครับเนาะ อามีนะครับเบิดเนี่ยเฮ็ดนายากครับปีนี้ ก็ได้หว่านรอบสองรอบสามนะครับ เป็นหว่านนาตมนะครับ ก็เอา สร้างลุยน้ำมานะครับM5000นะครับลุยน้ำนะครับ ถือว่าสิโลมบ่กะมีหม่องโลมแน่ครับ เพราะว่าดินนี่บ่ได้เป็นดินทามนะครับบ่ได้เป็นดินเหนียวเป็นดินทราย ถ้าว่า ต้อง คอยดูจังหวะรถให้ดีนะครับ เวลาไปล้อหน้าต้องเบิ่งครับ ผมว่าสิ ถ่ายตอนปั่นนะครับ มันก็สิบ่มี มือคุมรถนะครับ เพราะว่า ถ้าว่าล้อหน้าตกปุ๊บนี่ผมก็คือต้องหยุดผมสิถอยขึ้นบ่ให้ล้อหลังไว้นะครับ ก็คือ ถ้าล้อหลังจมละยากนะครับสิติดลม นี่ก็เหลืออีกงานเทิงครับงานหนึ่ง ก็สิเป็นการมาเขาเลยครับ ตัวนี้ให้แตกประจาบแตกฮากเลยนะครับก็เอามาหว่านน้ำนี่ก็คือรอบสองรอบสามนะครับนี่ ก็เฮ็ดนายากครับก็คือ เป็นนาผมเองนะครับ ผมหว่านไว้แล้วเนาะ ได้ประมาณสองมื้อ สองมื้อบ่มีฝนนะครับ ผมก็หว่านเนาะสองมื้อ ก็ส่งแตกขึ้นหน่อยนึงครับ บัดนาเทิงนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ากักน้ำไว้หลายเนาะ พอสมัยสำหนึ่ง ผมหว่านรอบแรกก็เป่งออกมาหว่านรอบสองก็เป่งนี่รอบสามผมสิขึ้นไปตันอยู่ครับตันหนีไว้นะครับ คือให้ไหลมาพี่อย่างเดียวเลย นะครับอยู่กับเอ็มฮะเนาะครับเนาะ ก็รุ่นครับ เมื่อยครับเฮ็ดนาปีนี้เฮ็ดยาก บางทีเขาก็ว่าแล้งอยู่นะครับเนาะผมเห็นเขาว่าแล้ง แต่สำหรับบ้านผมบ่มีแล้งครับ มีแต่น้ำครับ กับฝนตกตั้งแต่ช่วงประมาณ พฤษภานะครับพฤษภามันประมาณวันที่กับ20นี่แหละครับ10กว่า20ตกมาเรื่อยครับแบบว่าถ้าว่าหน้าโน้น หน้าไหนเป็นหน้าโน้นนะครับ ที่เป่งน้ำได้หน้าหยังก็เฮ็ดได้นะครับ คือจังซั่น มันเป็นโน่นนะครับ แต่สำหรับผมเป็นหอมน้ำเนาะ ก็สิยากแน่ หน้าโน้นก็สิเป่งได้แล้วก็ฟ้าหว่านได้ครับ ของผมนี่ ส่งสีแห้งแล้วก็มาส่งสีแห้งก็มานะครับเลยตัดสินใจมื้อนี้คือว่า หว่านใหม่นะครับ ก็คือหว่านตมมาเขา ไว้คืนนึงนะครับ ประมาณ ผมก็เมาขึ้นช่วงประมาณ 3-4 โมงเช้า ถิ่มไว้ เอาขึ้นให้มันเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็ออกมาหว่านนะครับแตกฮากผมก็เบิ่งว่าเขาแตกบ่แตกฮากแตกหยังออกบ่นะครับก็เอามาหว่าน เฮ็ดนายากนะครับทางไหนเฮ็ดยากก็ คอมเมนต์ส่งเสียงกันมาบอกนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อผมก็ ขอจบแค่นี้ครับ ปั่นก่อนต่อก่อนครับ สิบ่แล้วเนาะ เพราะว่ามื้ออื่น ผมก็ต้องขึ้นไปอีกนาหนึ่งของผมนะครับ เป็นโนนนะครับตัวนั้น มื้ออื่นสิไปเล่นนาโคกครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ